ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสองขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า ไม่ต้องชี้หน้า อยากเป็นก็ขึ้นมา ครับ
ทำหน้าที่ตามข้อ 9 ขอบคุณท่านเลขามากที่ส่ง ข้อบังคับให้ท่านประธานได้อ่าน หน้าที่ท่านประธานครับทำตามข้อบังคับ105ครับ ทำตามข้อบังคับ105มีข้อสังเกตต้องให้สภาลงมติ
ก็ลงมติไงครับ
แต่ท่านให้เสนอยติเสนอทำไม ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกตท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ แค่นี้เองครับ ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสองขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า ไม่ต้องชี้หน้า อยากเป็นก็ขึ้นมา ครับ เนื่องจากว่าการอภิปรายนะครับเป็นอันยุติแล้วไม่มีสมาชิกท่านใด ซักถามแล้วนะครับถือว่าที่ประชุมรับทราบรายงานนะครับของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ท่านประธานครับ
เชิญครับ
ท่านประธานครับผมอัครเดช วงศ์วิทักษ์โรจน์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติขออนุญาตหารือท่านประธานครับว่าท่านประธานจะลงมติอย่างไรนะครับกับร่างรายงานฉบับนี้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกเนี่ยอภิปราย ทั้งเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับร่างรายงานทีนี้ในข้อบังคับเนี่ยนะครับก็ได้มีการ ลงไว้ชัดเจนครับว่าให้รับทราบ ในรายงานของกรรมาธิการส่วนข้อสังเกตเนี่ยให้ลงมติเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยที่จะส่งไปให้หน่วยงานอย่างเช่นศาลหรือรัฐบาล ได้ไปปฏิบัติทีนี้ ในส่วนของรายงานเนี่ย นะครับมีเพื่อนสมาชิกเนี่ยไม่เห็นด้วยกันเป็นจำนวนมากทีนี้ข้อสังเกตครับท่านประธานถ้าท่านดูในเล่มนะครับไม่ได้ระบุถึงแนวทางทั้ง3แนวทางอยู่ในข้อสังเกตแต่ไปอยู่ในรายงาน นะครับถ้าเราไม่เห็นด้วย นะครับกับข้อสังเกตนะครับแล้วเราไม่เห็นด้วยกับรายงานเนี่ยท่านประธานจะลงมติยังไงครับขออนุญาตหารือท่านประธานในเบื้องต้นก่อนครับ
คือตอนนี้เราทุกคนรับทราบรายงานกันไปแล้วนะครับรับทราบรายงานไปแล้วทีนี้ จะมีใครไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตไหมครับ มีใครไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตไหมครับ ถ้ามีก็เสนอสิครับ
ท่านประธานครับ งั้นผมขออนุญาตท่านประธานครับ เสนอนะครับลงมตินะครับสองช่วงครับถ้าท่านประธานให้เสนอคือเสนอ
คือ รายงานนี่ ไม่มีการลงมตินะครับรับทราบ
ถ้าท่านประธานไม่ให้ลงมติในเรื่องของรายงานนะครับก็คือรายงานเนี่ยมี เรื่องของรับทราบนะครับเราก็ไม่เคยลงมติในเรื่องของการรับทราบอันนี้เข้าใจดีครับท่านประธานแต่ว่าในข้อสังเกตเนี่ย นะครับเราไม่เห็นด้วยข้อสังเกตทีนี้ข้อสังเกตเนี่ยมันไม่มีแนวทางทั้ง3แนวทางนี้อยู่ด้วยท่านประธานยืนยันได้ไหมครับว่าถ้าเราไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกต เราก็เหมือนกับเราไม่เห็นด้วยกับรายงานถ้าท่านประธานยืนยันเราก็ลง มติเฉพาะไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตอย่างเดียวเพื่อให้เพื่อนสมาชิกที่ไม่เห็นด้วยกับรายงานนี้เนี่ยได้สบายใจในการลงมติครับท่านประธานครับ
เชิญท่านชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานในแนวทางที่เพื่อนสมาชิกได้หารือ ประการที่หนึ่งครับเรื่องของตัวรายงานเนี่ยท่านประธานได้วินิจฉัยแล้วว่า เป็นรายงานที่กรรมาธิการทำเสนอต่อสภาเพื่อทราบ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา129 วรรคหนึ่งบรรทัดสุดท้ายครับ เขียนไว้ชัดครับรายงานเพื่อทราบ เพราะฉะนั้น ในข้อบังคับที่เราเขียนรองรับมาข้อที่104ก็เขียนรองรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าเราจะลงมติเรื่องรายงานเราจะเอาข้อบังคับใดมาลงมติ เป็นไปตามข้อบังคับใดมันไม่มีรองรับครับเพราะฉะนั้นประเด็นรายงานนี้ก็จบไป ประเด็นที่สองครับ ในข้อบังคับ105นี่เขียนไว้ชัด ถ้ากรรมาธิการมีข้อสังเกตที่จะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนำไปเพื่อรับทราบหรือนำสู่การปฏิบัติ ให้เขียนเป็นข้อสังเกต แล้วมานำเสนอต่อสภา ถ้ามีข้อสังเกต สภาต้องมีมติครับ นั่นก็คือต้องลงมติ ต้องมีมติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ให้ชัดเพราะอะไรครับเพราะความหมายของเห็นด้วยนี่คือ สภาเห็นชอบกับการส่งข้อสังเกตนั้นไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบหรือนำสู่ปฏิบัติ เพราะนั้นความหมายของการลงมติเห็นด้วยคือเพื่อส่งไปให้เขานำสู่ปฏิบัติเท่านั้น ถ้าเราเห็นว่าข้อสังเกตนี้ ส่งไปไม่เกิดประโยชน์ใดๆส่งไปแล้วจะเกิดปัญหา มันไม่มีความชัดแจ้ง สภาไม่เห็นด้วยกับการส่งก็คือลงไม่เห็นชอบกับการส่ง ข้อสังเกตนั้น ก็ตกไปไม่ถูกส่งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลสรุปก็มีแค่นี้ครับท่านประธานครับแต่ตัวรายงานยังอยู่ครับ ข้อสังเกตนั้นก็แนบท้ายรายงานอยู่ตรงนั้นแต่ ไม่ถูกเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเอง อันนี้คือวิธีการปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันมาตลอด ตัวรายงานอยู่ครับและเขาสามารถนำมาศึกษาค้นคว้าได้ตลอดว่าเคยมีการศึกษาเอาไว้ว่าอย่างไร และที่สำคัญท่านประธานครับ การที่เราเอง ลงมติ ว่าจะส่งไม่ส่งเนี่ยมันมีผลผูกพันครับ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อเขารับไปแล้วเนี่ย เขาทราบหรือเขาปฏิบัติ ไม่ได้อย่างไรเขาต้องแจ้งเราภายใน60วัน มันก็จะมีข้อผูกมัด เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสังเกตอย่างไรต้องลงมติกับท่านประธานครับไม่ต้องกังวลครับ
ครับ
อย่างผมเนี่ย ผมชัดเจนครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะส่งไปให้รัฐบาลเพราะไม่เกิดประโยชน์ใดๆครับ
แล้วแต่ท่านครับ คืออย่างนี้นะครับ มีท่านใด เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตครับเชิญเสนอครับ
ครับท่านประธานครับผมอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ครับขอเสนอท่านประธานครับให้ลงมติในเรื่องของข้อสังเกตครับส่วนเรื่องของรายงานนะครับก็ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ถ้าไม่เห็นด้วยข้อสังเกตก็ขออนุญาตท่านประธานลงมติตรงนี้ครับ
ไม่ครับ รายงานนี้ไม่มีครับ คือรายงานนี้รับทราบอย่างเดียวผมถามว่ามีผู้ใดไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตไหม ถ้าท่านไม่เห็นด้วยท่านลุกขึ้นมา บอกว่าท่านไม่เห็นด้วยพร้อมผู้รับรองเชิญครับ
ท่านประธานครับยืนยันไม่เห็นด้วยข้อสังเกตครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวนะครับ
ท่านประธานผมยืนขึ้นและยกมือขึ้นเหนือศีรษะคือประท้วงฮะ
เชิญครับประท้วงข้อไหนครับ
ประท้วงท่านประธานครับ
เชิญครับ
ตามข้อ9ทำหน้าที่ตามข้อ9ขอบคุณท่านเลขามากที่ส่ง
ครับ
ข้อบังคับให้ท่านประธานได้อ่าน หน้าที่ท่านประธานครับทำตามข้อบังคับ105ครับ ทำตามข้อบังคับ105มีข้อสังเกตต้องให้สภาลงมติ
ก็ลงมติไงครับ
แต่ท่านให้เสนอยติเสนอทำไม ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกตท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ แค่นี้เองครับ ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสอขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า ไม่ต้องชี้หน้า อยากเป็นก็ขึ้นมา ครับ เนื่องจากมีสมาชิกนะครับได้เสนอให้ที่ประชุม ลงมติเห็นด้วยกับรายงาน เอาใหม่นะครับเนื่องจากมีสมาชิกเสนอให้ที่ประชุม ลงมติเห็นด้วยกับรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม นะครับ ดังนั้น จึงต้องขอมติจากที่ประชุมนะครับ
ท่านคะข้อสังเกตนะคะที่หนูให้เมื่อกี้เฉพาะข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกต
ครับ เนื่องจากคณะกรรมาธิการได้เสนอข้อสังเกตไว้ในรายงานเพื่อให้ สภาพิจารณาลงมติว่า จะเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการหรือไม่ โดยไม่มีการอภิปรายซึ่งถ้าเห็นด้วย จะได้ส่งรายงานและข้อสังเกตไปยังคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบนะครับดำเนินการต่อไปตามข้อบังคับข้อ105วรรค2รายละเอียดของข้อสังเกตปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการแล้วนะครับ ก่อนลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมครับ ท่านสมาชิกเสียบบัตรแสดงตนเลยนะครับ
019 การนิกแสดงตนค่ะ
019แสดงตนนะครับ
ท่านประธานครับ 420 แสดงตนครับ
420แสดงตนนะครับ แสดงตนเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลครับ จำนวนผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ417บวก2เป็น419ท่านนะครับครบองค์ประชุมครับ ต่อไปผมจะถามมติจากที่ประชุมว่า จะเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการหรือไม่นะครับ เชิญท่านสมาชิกออกเสียงลงคะแนนนะครับผู้ใดเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการโปรดกดปุ่มเห็นด้วย ผู้ใดไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย ผู้ใดเห็นว่าควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียง เชิญลงคะแนนได้เลยครับ
ท่านประธานครับ อาจพลสันไตรภพ492 พรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยครับ
492ไม่เห็นด้วยนะครับ
ท่านประธานครับศิริน 420 พรรคประชาชนเห็นด้วยครับ
420เห็นด้วยนะครับ
ท่านประธานคะ019การณิกเห็นด้วยค่ะ
019เห็นด้วยนะครับ
ท่านประธานครับธนเดช158เห็นด้วยครับ
158เห็นด้วยครับ
ท่านประธานคะ ดิฉันเทียบจุฑาเขาขำ156ค่ะ ได้เสียบัตรไปแล้วแต่บัตรยังไม่ แสดงนะคะ ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะ
ไม่เห็นด้วยนะครับเทียบจุฑาครับ ลงคะแนนเรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลเลยครับ จำนวนผู้ลงมตินะครับ423ท่าน เห็นด้วย149นะครับ บวก3เป็น152นะครับ ไม่เห็นด้วย268บวก2เป็น270ท่านนะครับงดออกเสียง5ท่านไม่ลงคะแนนเสียง1ท่านนะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมติไม่เห็นด้วยนะครับกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการครับ